สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่ได้ซ่อมงานละ วันนี้จะมาเรียงฟัน ฟันปลอมให้ดู พูดง่ายคือขึ้นแบบก่อนแพ็ค เรียงฟันก่อน เพื่อจะมาแว็กแล้วก็ไปแพ็ค เคสนี้คือแพ็คเลย คืออัดเลย แต่เราต้องเรียงฟันก่อนเนาะ ขั้นตอนการแพ็คก็ไปดูในคลิปเอาละกัน ก่อนอื่นก็ตั้งความสูงก่อน อยู่ระดับนี้ สองก็ดูมิดไลน์ก่อน คือมิดไลน์คือกึ่งกลางของหน้าเราอะไรเงี้ย ประมาณนี้ ไม่ใช่ประมาณนี้ ตรงนี้เลยละ ชอบ ชอบ อันนี้คือเขาไปลองขี้ผึ้งมาแล้ว ลองไปบอกมาแล้ว วัดความสูง การกัดฟันมาให้ละ มันจะอยู่ระดับนี้ ตอนนี้เราก็มาใส่ฟัน <coughs> แต่งานชิ้นนี้ฟันบนไม่ใส่ ไม่ทำ ทำแต่ฟันล่าง ฟันล่าง แล้วก็ดูแนวเขา ดูแนวเขาก็ประมาณนี้ ส่วนคอฟันก็ให้อยู่บนสันเหงือกนะ นี่สันเหงือกเนี่ย ประมาณนี้เลย เรียงให้อยู่บนสันเหงือก อันนี้ฟันก็ประมาณนี้ ซี่ฟันไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะ โอเค เราก็ตั้งขี้ผึ้งเลย กะไม่ต้องสูงมากนะ เอาพอดีพอดี ให้อยู่บนสันเหงือก มันก็เหมือนแนวทางของการวางซี่ฟันเนี่ย ให้มันอยู่บนขี้ผึ้ง ให้อยู่บนสันเหงือก อันนี้เป็นขี้ผึ้งนะครับ นี่ เราก็ใช้ความร้อน แล้วก็เอาซี่แรกออกมาหนึ่งซี่ฟันหน้าเลย แล้วเราก็มากรอความมันของซี่ฟันออกหน่อย เวลาเราไปยึดกับ เวลาเราไปอัด มันจะได้ยึดติดแน่นๆ แล้วก็ปักลงไปเลย มาเลย ปักลงไป กดคอลงไปหน่อยให้มันอยู่บนสันเหงือก เห็นไหม ครับ ได้แหละ ซี่หนึ่ง นี่ผมก็มาใส่ซี่สองก่อน ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน บางคนเขาก็เรียงซี่นี้ก่อน ซี่หนึ่ง กรอความมันออก นี่กรอสองซี่เลย อันนี้เราก็มาปักซี่สอง ปักเข้าไป นี่ มันจะกัดโดนใช่ไหม มันจะกัดโดน เราก็หลบเข้าไปในหน่อยนึง นี่เราก็มาใส่ซี่ต่อไป ใส่ซี่ต่อไป ซี่นี้เขาเรียกว่าซี่สาม ซี่สาม ตำแหน่งซี่ 33 ฟันเราจะมี ฟันปลอมมันจะมี 28 ซี่ อันนี้รู้สึกว่ามันจะสูงไปหน่อย เราก็กรอข้างใต้ออก กรอข้างใต้ออก แล้วก็ปักลงไป เพราะฟันบนมันนะ ฟันบนมันจะไม่เป็นแนวอยู่แล้วล่ะ มันก็จะง่ายสำหรับการปักหน่อย ก็ยึดไว้ ยึดไว้ แล้วก็มาทำฝั่งซี่นี้ ฝั่งซี่นี้ก็เป็นซี่ 41 ขั้นต่อไปก็กรอเหมือนกัน กรอเลย 42 42 43 เราก็เอามาปัก ถ้ามันไม่กึ่งกลางก็ขยับหน่อย ก็ไปซี่สอง ฝั่งนี้ฟันมันจะข้างบนจะ ไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่ มันจะห่างอยู่ ใส่ซี่3ซี่43ซี่นี้43ปักลงไป โอเค ตอนนี้เราก็มาดูความนูน เห็นปะมันไม่เสมอกันทุกคนเลย สีนี้มันไม่เสมอเขา แต่ให้มันอยู่ในบนสันเหงือก โอเค เราก็ได้ฟันหน้าแล้ว แต่ถ้ามันกัดโดนมากๆเราก็แก้สูงเอาแก้สูงคือ ให้มันดูสวยงามให้ กอฟันปลอมช่วย ซี่นี้รู้สึกว่ามุมนี้มันจะออกมาข้างนอกมากไปหน่อย แล้วก็มากอฝั่งนี้ ส่วนฟันเขี้ยวนี่เราต้องเอาคอเฉยๆหน่อย คอฟันเนี่ย ให้มันเอียงๆหน่อยจะดูสวยงาม เนี่ย ข้างนี้เหมือนกันปึ๊ก เอาคอเอียงๆหน่อย จะอยู่ลักษณะนี้อันนี้เสร็จแล้วสมบูรณ์แบบแล้ว แต่งไปแต่งมาจัดไปจัดมา แล้วก็ยึดไว้ นี่เรามาเรียงฟันกราม ฟันกรามนี่ แล้วก็ดูประมาณนี้ เหมือนเดิมคือตั้งแว็กขึ้นมา ตั้งแว็กขึ้นมา นี่ อันนี้เป็นฟันกราม เราก็ใส่ตำแหน่งซี่นี้ แล้วก็กอ ข้างใต้ออก วางลงไป แล้วก็ค่อยประกบดู อย่าประกบแรง อันนี้รู้สึกว่ามันจะกัดโดนใช่ไหม มันกัดค้ำ ให้มันค้ำอยู่อย่างนี้เนี่ย แล้วเราค่อยๆกอออกเพื่อให้ฟันมันสบกันเยอะที่สุดไง แล้วก็เอาก๊อปปี้วางเลย รู้สึกมันจะค้ำใช่ไหม มันจะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็มันมีรอยก๊อปปี้อยู่ ตอนนี้เราก็มาเช็คด้านใน โอ้ ด้านในมันไม่ค่อยสบกัน มันต่ำไปหน่อย งั้นเราต้องดึงขึ้นมาหน่อย ดึงขึ้นมา แล้วแก้สูงอีก เพื่อให้ด้านในมันสบด้วย มันชนด้วย ไม่ชนก็ใกล้เคียง ก๊อปปี้วางดู โอเค จะอยู่ประมาณนี้ นี่เราก็มาใส่ซี่นี้ต่อ นี่ มองดูด้านใน เห็นด้านในไหม โอเคยัง โอเคแล้ว มันชนแล้วล่ะ เราก็มาปักซี่ต่อไป นี่ นี่ เอาให้มันชน เพื่อถ้ามันไม่ชนแล้วมันจะเคี้ยวอะไรไม่ขาดไงมันจะไม่มีการบดเคี้ยวไง เราก็วางก๊อปปี้ดู ถ้ามันดึงก๊อปปี้ออกไม่ออกเนี่ยมันแน่นไหม <coughs> มันแน่น มันแน่นคือมันกัดโดนละ วิธีง่ายๆ ต่อมาแล้วก็ใส่ซี่ต่อไป อันนี้ก็จะใส่แค่ซี่6ใส่แค่ซี่6ไม่ได้ใส่ทุกซี่ เพราะฟันบนเขาไม่ได้ทำไง อันเนี้ยมันดูจากสายตา รู้สึกว่าซี่เนี้ย ดูยอดฟันเห็นไหมทุกคน ยอดฟันมันต่ำ กว่าซี่นี้ นี่ ต่ำไปนิดนึง ผมก็ยกขึ้นแล้วก็แก้สูง ให้มันดูเสมอกันหน่อย ยกสูงละ ยึดก่อนยึดก่อน อันนี้เราก็มาแกะมาก๊อปปี้ดู ปั๊บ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  นี่ จะเห็นรอยไหมนี่มีอยู่2จุดนี่ แล้วก็กอย เนี่ยดูเสมอกันละ มาเสมอกันละเมื่อกี้มันต่ำกว่า นี่ก็มาเรียงฝั่งนี้ฝั่งนี้ง่ายเลยก็จะเรียงเหมือนกันเนี่ยเรียงฝั่งนี้ ก็คือกอวางกอวางเลย กอใต้ฟันก่อน ใส่ซี่6แค่ซี่6เหมือนกันฝั่งนี้ แล้วก็เอามาวางขี้ผึ้ง เอาขี้ผึ้งมาวาง วางบนสันเหงือกเลย เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวจะทำแบบเต็มปากให้ดูเลย ใส่ทีละซี่ ทีละซี่เลย อันนี้เราก็ใส่ซี่ๆ ลงไป ปักลงไป แล้วเราก็มอง เอ๊ะ มันสูงกว่า สูงกว่าก็กอให้มันต่ำลง โดยกอข้างล่างนี่ นี่ นะ กอซี่นี้อีก เพราะเหงือกมันนูนขึ้นมาไง เราต้องกอฟันปลอม กอซี่ฟันช่วย นี่ โอเค พยายามอย่าให้มันตกสันเหงือก ต้องให้อยู่บนสันเหงือก เน้นเลยสันเหงือกเนี่ย คอนูนไปหน่อย ก็ออก นี่ นี่ก็จะเสร็จแล้ว ประมาณนี้ อันนี้เราก็มาเช็คดูเราละกัน เช็คดู ความนูนฟันหน้านี่ ความนูนของคอฟันไง มันก็จะดูอย่างนี้ เห็นไหม เนี่ย มันจะเท่ากันเลย แล้วก็มาดูให้กึ่งกลางสันเหงือกไว้ นี่ก็เสร็จแล้วล่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนแว็ก แว็กรูปเหงือกนะ แว็กออกมาให้มันเป็นลักษณะ ต่อไปก็จะแว็กแบบนี้ไง แว็กให้มันเป็นรูปเหงือกเนี่ย เห็นปะ ทำโครงฟงคอ ฟงคอฟันเนี่ย เหงือก อันนี้คือฟันเรียงเสร็จแล้วไง เราก็จะไปแว็กรูปเหงือก แว็กเป็นเหงือกขึ้นมา แล้วถึงจะไปแพ็คให้มันเสร็จไง ให้มันก่อนจะส่งหาหมอ อันนี้ก็จะไปแว็กต่อ แต่นี่คือการเรียงฟันเฉยๆ มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ เนาะ ไงฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ คอมเมนต์กันขึ้นมานะครับ ไว้คลิปหน้าต่อไป ติดตามด้วยกันครับ สวัสดีครับ นี่เสร็จแล้ว